พี พี วี เข้าใหม่ คันนี้น่าใช้นะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด V Sigma โฟร์ ปี สิบแปด สีบรอนซ์เงินคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพตัวรถสวยจบครบแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ สองจุดแปด ขับ สี่ Sigma ปี สิบแปด คันนี้ติดตามชมคลิปเต็มด้านในได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ผมวีเพชรยนต์นะที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ กลับมาพบเจอกับพี่ๆอีกแล้วนะครับ กับช่องของบริษัทเพชรยนต์ซึ่งนำเสนอรถสวยๆแบบนี้มีให้พี่ๆชมทุกๆวันนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครมองหา พี พี วี เจ็ดที่นั่งอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเจ้า สองจุดแปด V Sigma ขับ สี่ ปี สิบแปด คันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะติดตามรับชมคลิปเต็มนะ พี่วีรบกวนนะครับช่วยกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ แบบนี้ ซึ่งจะมีเสิร์ฟให้กับพี่ๆทุกๆวันนะครับผม เริ่มต้นกับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด V ตัว Sigma โฟร์ ตัวขับ สี่ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้นะครับ ได้มาเป็นในส่วนของตัวรถสีบรอนซ์เงินนะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะ ในส่วนของตัวด้านหน้า ชุดกระจังหน้า ชุดกันชนหน้า รวมไปถึงไฟด้านหน้า โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี by Beam นะครับ ผมมีมาให้หมดแล้วนะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้ว ลักษณะของตัวชุดกันชนฝากระโปรง ตรงนี้เนี่ยตรวจเช็คให้แล้วนะครับว่าเดิมสนิทแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับผมคุณลูกค้าจะได้คันนี้แนะนำนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถนะ เส้นสายสวยชัดเจนมาก ไม่มีรอยลักยิ้มแม้แต่น้อยนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะล้อแม็กที่ได้มากับรถคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว สีเทาเมทัลลิกปัดหน้าเงาแบบนี้ และที่สำคัญได้ยางปีใหม่ ยางปี ยี่สิบสี่ Thunderer ตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวชุดช่วงล่างนะครับผมต้องบอกเลยว่าเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะ ในส่วนของตัวชุดสปริงนะครับ ลักษณะของตัวด้านล่างเนี่ยช่วงล่างบริษัทเพชรยนต์ตรวจเช็คมาให้หมดแล้ว คุณลูกค้าใช้งานได้แบบสบายใจแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับผมชายบันไดมีการปรับ minor มาแล้วนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สวยมากๆ ชุดกระจกมองข้างครับผม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อย กุญแจรวมไปถึงมือจับนะครับ เป็นโครเมียม กุญแจเป็น Keyless Smart Entry และที่สำคัญรถคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่ากุญแจ keyless ครบ สอง ดอกถ้วนๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวภายในเดี๋ยวพี่วีพาไปชมด้านในนะครับ ในส่วนของตัวรถตัวนี้ต้องบอกเลยว่าพอมันเป็นตัวท็อปนะ ตัวนี้จะได้มาเป็นเบาะสีชาๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านในนะครับ มีการตัดในส่วนของตัวสีดำและสีเบาะ ซึ่งดูแล้วสวยงามลงตัวมากๆนะครับ เบาะคู่หน้าตัวนี้เป็นตัวท็อปได้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยพร้อมใช้นะ ขยับมาดูในส่วนของตัวหัวน็อตสักนิดนึงครับน็อตในส่วนของตัวเสา A นะน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพสวย มากๆนะครับยังไม่เคยมีการไขการถอดแน่นอนนะครับรวมไปถึงในตัวของหัวน็อตบานพับประตูนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสำคัญที่สุดเพราะว่าจะไม่มีโอกาสถอดแน่นอนถ้ารถไม่เคยมีการชนมานะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ได้เดิมมาหมดเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ครับผมเสา บี นะก็เป็นหัวน็อตเดิมๆแบบนี้สวยๆทั้งเส้นแบบนี้เลยนะครับจุดเม็ดอาร์คขออนุญาตแง้มให้ดูนิดนึงนะครับพี่ๆท่านใดที่ไม่มีโอกาสเข้ามาชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยก็จะไม่ได้เห็นตัวชัดๆนะครับแต่พี่วีแกะให้ดูบ้างนะครับบางส่วนแต่เป็นหัวในส่วนของตัวเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้ทั้งสี่บานแน่นอนนะครับผมมีมาให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับในส่วนของตัวแถวที่สองเดี๋ยวพี่วีพาเปิดให้ดูในส่วนของตัวเบาะที่นั่งแถวที่สองนะครับซึ่งต้องบอกว่าลักษณะของตัวเนื้องานนะสวยเหมือนกับตัวแถวที่หนึ่งแน่นอนนะครับเบาะหลังสามารถปรับพับได้นะครับผมลักษณะของตัวเบาะเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าไม่มีขาดไม่มีย่นทุกจุดสภาพสวยแน่นอนด้านหลังหัวน็อตก็เช่นเดียวกันนะครับเสา บี เห็นไหมว่าลักษณะของตัวหัวน็อตด้านในแผงข้างประตูซอกมุมต่างๆเป็นของเดิมหมดเลยนะครับและในส่วนของตัวด้านในผ้ายางตัวรถติดตั้งมาให้แล้วครบทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับมีมาให้ครบเลยลักษณะของตัวฝ้าเพดานครับผมจับให้เห็นในส่วนตัวฝ้าเพดานนะแถวที่สองมีช่องแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับและในส่วนของตัวปรับอุณหภูมิด้านบนแรงลมพัดลมเป็นแบบดิจิตอลมีมาให้แล้วนะครับตัวนี้ทำให้ลักษณะของการใช้งานของรถคันนี้ดู luxury มากขึ้นเน้นย้ำนะครับว่าตัวนี้คือตัว สองจุดแปด วี Sigma ตัวขับสี่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของเจ้า Toyota Fortuner นะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะสัญลักษณ์ สองจุดแปด ติดตั้งอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับและก็ในส่วนของสัญลักษณ์ Sigma โฟร์ ก็มีติดตั้งมาให้แล้วเช่นกันนะครับผมด้านหลังของเจ้า Toyota Fortuner เนี่ยจะสังเกตได้นะครับว่าวิงหลังติดตั้งมาให้แล้วพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับและจุดรับสัญญาณวิทยุก็เป็นแบบครีบฉลามแบบนี้นะครับทุกอย่างออปชั่นใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมแท้ของโรงงาน แอล อี ดี Light Guide นะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวด้านล่างมีแผงทับทิมติดตั้งมาให้แล้วเพื่อความปลอดภัยอีกด้วยพี่วีขออนุญาตเปิดประตูฝาท้ายของเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ขับ สี่ คันนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะเบาะหลังอยู่ในสภาพสวยครบแน่นอนนะครับทุกจุดเลยภายในเห็นไหมว่าพอมันตัดกับตัวสีเบาะที่เป็นสีชาแบบนี้ภายในดูกว้างสว่างมากขึ้นกว่าตัว สองจุดสี่ ด้วยนะในส่วนของตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถครอบครัวในสเปคที่การใช้งานเน้นย้ำนะครับตัวนี้ สองจุดแปด ขับ สี่ ไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าด้วยนะอยากให้ชมอีกจุดหนึ่งนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างของประตูของฝาท้ายนะเห็นไหมครับว่าหัวน็อตยังไม่เคยไขยังไม่เคยแกะเลยนะลักษณะของตัวเม็ดอาร์คนะครับบริเวณรางน้ำด้านหลัง ชัดๆแบบนี้นะครับไล่ลงมาไฟท้ายเดิมแท้ของ Toyota นะยังไม่ได้มีการสับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะถึงแม้จะไม่ได้เข้ามาชมรถตัวจริงๆตัวเป็นๆที่บริษัทนะครับแต่ก็ยังได้รายละเอียดในส่วนของตัวรถครบถ้วนแน่นอนนะครับในส่วนของประตู ฝั่งขวามือครับเปิดให้ชมเช่นกันนะวันนี้เราจะชมทุกจุดจริงๆนะครับในส่วนของตัวซอกประตูนะเสาบีครับเห็นไหมครับว่าหัวน็อตบานพับต่างๆทุกอย่างยังมีจุด mark แต้มสีอยู่ครบนะครับยังไม่เคยไขยังไม่เคยถอดแน่นอนนะครับผมในส่วนของตัวภายในเบาะทุกจุดอย่างที่พี่วีแจ้งไปนะครับว่าสวยตึงทุกจุดนะครับเน้นย้ำด้านหลังก็มีในส่วนของจุดชาร์จไฟมาให้เรียบร้อยชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับมีมาให้แล้วถือว่าเป็นรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งที่ขายดีมากๆในส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมเข้ามาทีไรก็หมดและยิ่งตัวพิเศษพิเศษแบบนี้รับประกันได้ว่ารถอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในหมวดของ สองจุดแปด นะขับสี่ด้วยพี่วีเน้นย้ำเลยนะครับตัวนี้น่าสนใจมากๆในส่วนของตัวด้านในนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อยนะครับมีการตัดในส่วนของตัวหนังและเป็นลายไม้สีดำแบบนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยจบลงตัวจริงๆและดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรอันนี้คือไมล์เดิมไมล์แท้นะครับรถคันนี้เฉลี่ยวิ่งปีหนึ่งนะครับยังไม่ถึง สองหมื่น โลเลยนะคุณลูกค้าถ้าอยากได้รถในกลุ่มนี้พี่วินมองว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญตัวนี้ได้รองรับ Navigator มาด้วยนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้เลยนะครับในส่วนของตัวกล้องถอยก็มีติดตั้งมาให้แล้วในส่วนของจอเดิมนะบริเวณด้านข้างนะครับในส่วนของ ช่องเก็บของนะครับด้านบนเป็น cool box เรียบร้อยนะครับมีการปรับอุณหภูมิในส่วนของการแช่ของที่เป็นลักษณะของช่องของเย็นนะครับสามารถแช่ได้ด้วยนะครับขยับมาดูในส่วนของตัวด้านล่างนิดนึงชุดเกียร์ออโต้นะครับแผงลายไม้สวยๆแบบด้านแบบนี้นะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานระบบการขับขี่มี Eco Mode Power Mode มาให้ ลักษณะของตัว Traction Control มีมาให้นะครับ Auto Start Stop มีมาให้เช่นกัน ถือว่าออปชันของเจ้ารถ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma คันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนี่ย คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่บอกว่าคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะครับ ตัวนี้ราคาออกป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาทนะ แต่ตอนนี้พี่ๆเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ประหยัดไป เจ็ดแสน กว่าบาท โอ้โห คุ้มค่าน่าใช้จริงๆ เดี๋ยวพี่วีพามาชมในส่วนของงานโครงสร้างฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ หัวน็อตยังเป็นหัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะครับ ทั้งบนและล่างนะ ไล่มาในส่วนของตัวแก้มนะครับ ผมเห็นไหมว่าสติกเกอร์เหรียญบาทที่ติดตั้งจากโรงงานอยู่ครบเลยนะ และก็เฉดสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ รูน็อตต่างๆกลมแบบนี้เดิมแท้ไม่มีการปรับแต่งแน่นอนนะครับ ลักษณะของรอยกัดของยางที่อยู่บริเวณฝากระโปรงกับตัวคานหม้อน้ำยังอยู่ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ รถโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้มีมาให้พี่ๆแน่นอนนะครับ ขยับมาดูในส่วนของตัวป้ายเพจนิดนึงครับ ป้ายเพจตัวนี้อยู่ติดตั้งครบๆเลยนะครับ ไม่มีการถอดไม่มีการแกะ สังเกตที่ตัวหมุดที่ยิงบริเวณของป้ายเพจนะยังเป็นของเดิมนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตดีๆนะครับผมในส่วนของตัวฝากระโปรงชุดเครื่องยนต์ต้องบอกเลยนะครับว่าบริษัทเพชรยนต์ตรวจสอบรถทั้งคันให้กับพี่ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับว่าถ้าพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะครับดูคลิปดูการไลฟ์แบบนี้นะครับพี่ๆจะได้เห็นรายละเอียดของตัวรถที่ต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดของตัวรถจริงๆนะป้ายเพจต่างๆเห็นไหมครับข้อควรระวังต่างๆติดตั้งอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คในส่วนของตัวฝากระโปรงทุกอย่างอยู่ครบรอยซีลซิลิโคนจิกลงไปแบบนี้ก็จะมีรอยนิ้วให้พี่ๆเห็นนะเดี๋ยวสักพักจะค่อยๆจางหายไปนะครับผมสำหรับรถ Toyota Fortuner คันนี้เน้นย้ำนะครับผม สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ขับ สี่ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ราคาที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขายอยู่เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว เจ็ดแสน กว่าบาท คุ้มค่าน่าใช้นะครับเน้นย้ำว่าคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับในส่วนของรถสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจซื้อสดทักมาหรืออยากจะได้เป็นจัดไฟแนนซ์คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จัดเต็มพี่ๆใช้เงินผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นถ้าสนใจรถคันนี้นะครับช่วยกดเบอร์ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปการรีวิวแบบนี้พี่ๆสามารถกดติดตามได้จากช่องทางของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดในส่วนของรถสวยๆที่พี่วีจะมีมาเสิร์ฟแบบนี้ทุกๆวันนะครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ